เรียนติดใจทศกัณฐ์มาก
มาเดินข้างหน้า
เพราะปกติแล้วตัวยักษ์หรือทศกัณฐ์ต้องตัวใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
แต่นี่เขาเฉลี่ยเขาเท่าเพื่อนนะคะอาจารย์
ใช่ใช่
อันนี้วิธีฝึกหัดต้องถามอาจารย์จุลชาติในเรื่องของตัวยักษ์ครับฝึกหัดตัวยักษ์
เขาต้องแบกต้องอะไรใช่ไหม
ครับจริงๆแล้วในเรื่องการฝึกหัดผมเนี่ยก็ใช้พื้นฐานเดิม พื้นฐานที่เราเคยฝึกโขนนะครับต้องฝึกขั้นพื้นฐานก่อน แล้วก็ฝึกแม่ผ้าแต่เนื่องด้วยเด็กเนี้ยมีพื้นฐานมาจากละครแล้วก็ง่ายขึ้น เราเติมเต็มในเรื่องความแข็งแรงนะครับครับ
อาจารย์สุรชาติต้องบอกเช่นนะคะ เช่น เนื่องจากเป็นตัวยักษ์ต้องแข็งแรงต้องเป็นฐานให้เขาเหยียบเนี่ย
ใช่
ต้องไปฝึกในโรงยิมให้ช่วงล่างแข็งแรงเป็นพิเศษป่ะคะ
คือทั้งยักษ์ทั้งลิงนะครับ เราฝึกเต้นเสานะครับครับ อย่างเช่นเต้นเสาคือเต้นครับ อย่างนี้ครับ
นี่ลักษณะของโขนคือเหลี่ยม
ครับแล้ว
ที่เป็นฉาก
เต้นลงไปเลยลูก ดังๆลง เต้นวันนึงก็หลายนาทีครับ
เต้นเสา นี่คือเต้นเสา
เต้นเสา
แล้วเสาอยู่ไหนอะคะ
คือมือเนี่ยเท้าเสาโบราณ
อ๋อไม่ต้องใช้
มือโบราณนี่เขาให้เด็กมือเท้ากับเสาไว้
แล้วดูนะเพื่อนๆเขาเสื้อผ้าเลี่ยมเละดูเต็มเลยเมื่อกี้พระรามเหยียบไม่รู้กี่รอบเลย
ไม่ใช่ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าพื้นเวทีเราไม่
ได้
เกี่ยวกับเท้าน้อง
มือเนี่ย ดำหมดเลย
แล้วก็ที่อีกอันหนึ่งคือหนุมานนี่
หนุมาน
หนุมานหน่อยอันนี้อาจารย์สราชัยทรัพย์แสนดีผู้
อาจารย์สวัสดีครับ
ตัวลิงฮะ
ตัวลิง
ตัวลิงฮะ
สอนเฉพาะตัวลิงเลยฮะ
ใช่ครับ
แยกสอนขนาดนี้
อาจารย์เลือกเด็กที่ซนที่สุดในห้องใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับคือด้วยบุคลิกท่าทางแล้วก็เขาความเฉลียวฉลาดด้วยนะครับเขาก็สามารถที่จะเป็นตัวนี้ได้
คุณสมบัติของตัวนี้ต้องเป็นยังไงฮะ
คล่องแคล่วว่องไวครับโดยพื้นฐานเลย
และจริงๆน้องคนนี้เขา
เป็นคนที่คล่องแคล่วปกติเขาเป็นคนเรียบร้อยมากนะครับ
ดูหน้าก็รู้
เป็นนางละครเลยนะฮะ
ดูสีน่ารักด้วย
ชื่อแต่ละคนนะฮะท่านผู้ชมฮะชื่อน้องที่แสดงนะฮะ ที่เป็นทศกัณฐ์นี่ ผมจะอ่านเฉพาะชื่อนะฮะปานเกตนฤเนศกฤติยาพันชิตาชนาการจิตราวันทันสพรกิตติมาแล้วคนภาคเสียงอีกสองคนนะฮะคุณกรวินกับน้องออนอนง ชื่อเพราะมากเลยนะ
แต่ละคน
ดูชื่อแต่ละคนเนี่ยปานเกตนฤเนศกฤติยาพันชิตาชนาการจิตราวันทันสพรถูกไหมฮะ กิตติมาณถลางไม่ใช่กิตติมาศรีสุพรรณกรวินออนอนง
จอมขวัญยกระนาด
จะได้ยกหรือเปล่า
ลองดูลิงไหมฮะแม่
ลองดู
ลิงยังไงคะ
น้องทันสพรนะฮะ
ครับผม ครับ
อาจารย์สั่งให้เกา
เหมือนเลยดูมือดูมือดูมือเนี้ยดูมือเนี้ย ดูสิแค่มือตรงนี้ก็เหมือนลิงแล้ว
ดูดิ อีกอย่างนึงคือเหลี่ยมลิงจะเมื่อกี้เนี่ยจะหนักกว่ายักษ์ยักษ์จะเป็นน้ำหนักสมดุลนะแต่ลิงเนี่ยเขาจะน้ำหนักทิ้งไปตรงนี้ตรงนี้จะต้องอย่างหาไว้แตกต่างกันนะทรมานมากกว่าผมยังเรียนตัวพระยังไม่ได้เท่าขนาดนี้นะฮะ
ครับ
อีกประการหนึ่งของโขนก็คือการพากย์เจรจาที่เป็นเอกลักษณ์
นี่น้อง
เราก็ใช้ผู้หญิง
น้องกรวิน
ครับ
ฟังเสียงหน่อยได้ไหมฮะ
ครับ ใครก่อน
เสด็จทรง รถทรง อินทรา ทรงงาม โสภา ทรงนางบัลลังก์ รถ ทรง งามกนก นกขาบเครือระหง งามดุม งามกอง งามรูปมังกร งอนงาม
โอ้เสียงภูมิฐานมากเลยอ่ะ
นะครับ
โอ้โห เอ๊ะเดี๋ยวนะคะคนพากย์เสียงปกตินอกจากร้องแล้วเนี่ยต้องมีพากย์บทสนุกสนุกลองเล่นมุก
มีเจรจาด้วย
ดูจากสองคนนี้แล้วต้องทำหน้าที่นั้นไหมฮะ
ต้องทำฮะต้องเจรจาด้วย
หนูฮาได้ด้วยเหรอลูกหน้าตาเรียบร้อยเชียร์สองคนนี้นะคะ
คนพากย์มีกี่คนฮะเวลาแสดง
เวลาแสดงปกติจะมี2หรือ4ฮะ
อย่างน้อยต้องสอง
ต้อง2คนขึ้นไป
ทั้งหมดเนี่ยผู้หญิงหมดเลยใช่ไหม
ผู้หญิงหมดเลย
ทั้งดนตรี
ดนตรีก็ใช้วงปี่พาทย์ผู้หญิง
ครับ
ใช่ฮะสองวงหัวโลงท้ายโลงด้วยนะฮะ
เล่นแบบโบราณ
เล่นแบบโบราณก็จะมีวงปี่พาทย์เวลาเล่นโขนต้องมีวงปี่พาทย์2วงเรียกว่าวงหัวโรงกับท้ายโรงฮะ
โรงกับท้ายโรง
ก็จะใช้ผู้หญิงหมดทั้งตีระนาดเอกทั้งฆ้องวงทั้งอะไรเนี่ยฮะ
ผู้หญิงหมดเลยครับ
ผู้หญิงหมด
เวอร์ชั่นผู้หญิงล้วนๆเลยครับ
นี่จะแสดงเมื่อไหร่ฮะอาจารย์ฮะ
วันที่ 5 มีนาคมเนี่ยฮะที่สังคีตศาลาครับผมสังคีตศาลาคือถ้าใครไม่เคยไปก็คืออยู่บริเวณพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ คือปกติ ติดกันเลยตรงสนามพิพิธภัณฑ์เนี่ยฮะ
สังคีตศาลา
ตรงหน้าแล้งภาษาโบราณ หน้าแล้งเนี่ยจะมีการแสดงทุกเสาร์อาทิตย์
ครับ
แล้วก็ตอน 5 โมงเย็นฮะก็จะมีบรรยากาศแดดร่มลมตกบรรยากาศดีฮะก็คือ พิพิธภัณฑ์ วังหน้าโบราณเนี่ยนะฮะแล้วก็มีการแสดงไทยๆอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีอาหารเมี่ยงคำมีอะไรครอบครัวจะไปเนี่ยก็นั่งชมโขนชมอะไรได้ฮะ
หมายถึงว่าวันเสาร์ที่ 5 มีนาคมนี้ไปชมเนี่ยก็มีอาหาร
มีขายฮะ
นั่งทานไป
อาหารไทยเนี่ยฮะเมี่ยงคำอะไรเงี้ยฮะนั่งทานตอนเราดูการแสดงไปนั่งทานไปฮะ
แล้วแสดงกี่โมงฮะแสดงรอบ
5 โมงเย็น
5 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม
ครับ
รอบเดียว
รอบเดียว
รอบเดียวนะฮะ
ครับ
แล้วก็จองบัตรที่หน้างานเลย
บัตรไม่ต้องจองเดินไปแล้วก็ซื้อเลยฮะ
ซื้อเลย
20 บาท
บัตรราคา20 บาท
ใช่
อาจารย์ถ้าอาจารย์ตั้งแค่นี้อาจารย์แจกฟรีเลยเถอะอะไรจะถูกขนาดนั้น
ก็คือว่า
20 บาทนะ
ก็คือว่า
นั่ง
พื้น
นั่งพื้นหญ้าสบาย
จริงๆสังคีตศาลาเนี่ยคือเป็นโครงการของกรมศิลปากรทุกปีเป็นเวลาประมาณ 60 ปีมาแล้วฮะเสาร์อาทิตย์ช่วงหลังจากฤดูฝนเนี่ยฮะจะมีการแสดงเนี่ยถือว่าเป็นงบประมาณของรัฐบาล แล้วก็ต้องการที่จะให้ประชาชนได้ชมการแสดงฮะไทยๆฮะแต่ว่าครอบครัวถ้าคือช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยว่าหลังๆเนี่ย ไม่ค่อยมีครอบครัวนี่พาเด็กๆไปดูฮะส่วนใหญ่ก็จะมีแฟนเก่าๆนั่งแถวหน้ากันแต่ว่า หลังๆน่าอยากจะให้ครอบครัวนี่ฮะบรรยากาศไปเดินชมวังชมพิพิธภัณฑ์เสร็จปุ๊บ4 โมงเย็นก็มานั่งรอเพื่อจะดูการแสดงได้
อาจารย์คะน้องๆนี่ถ้าเล่นตัวไหนต้องเล่นตัวนั้นตลอดไหมคะอย่างตัวหนุมานนี่คือต้องคนนี้คนเดียวไม่มีเปลี่ยน
เปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้ครับ
อย่างทุกคนเขาจะเล่นได้ทุกบทไหมคะ
ครับ ตอนนี้เรามี จำนวนจำกัดครับเราคือต้องใช้ตัวเดิมก่อน
เดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้ที่เราเปิดหน้ามีอยู่2คนคือพระรามกับ
ให้เปิดหน้าหมดเลยไหม
ขอดูหน่อย
ให้ฟัง เริ่มจากน้องนี่
มาข้างหน้า
ชื่อนามสกุลและแสดงเป็นตัวอะไรนะฮะ
ชื่อนฤเนศเรืองไพศาลค่ะแสดงเป็นมโหธรค่ะ
มโหธรนี่ดู
นี่ประวัติศาสตร์นะครับหน้ามโหธรเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ความต่างมัน
ชื่อกิติยาการแก้วค่ะเป็นปวนสูตรค่ะ
ปวนสูตรนะฮะ
ป
วนสูตรนะฮะ
ปวนสูตรนะครับ
ศูนย์เหรอฮะอ๋อ
อันนี้ก็เป็นทหารเอกนะ
เป็นนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีกลาโหม
อ๋อนี่ท่านประวิตรกับคุณอภิสิทธิ์เหรอ
ใช่ เรื่องฝ่ายมหาดไทยกับฝ่ายกลาโหม
สุครีบสีแดง
จิตตาวันภาคภูมิค่ะเป็นสุขีพค่ะ
เป็นสุขี
นะฮะอาวุธประจำกาย
พันชิตาพิพัฒน์ชุติพรค่ะพระรามค่ะ
พระราม
พอสวมแล้วเนี่ยคือหน้าตาเป็นผู้ชายแบบสะอ้านเลยเนาะ
กิตติมาศรีสุพรรณแสดงเป็นองคตค่ะ
องคตอย่ายิ้มให้พี่
ทันสพรถาปนากุลค่ะเป็นหนุมานค่ะ
หนุมานโอ้นี่นะฮะ
ชนาการสุรพนาวันเวทเป็นพระลักษณ์ค่ะ
เป็นพระลักษณ์
ค่ะ
สังเกตแท่งทองค่ะเป็นทศกัณฐ์
นี่
ต้องพันลาเพชรค่ะเดี๋ยวจะไปยกระนาด
เรื่องของเธอ แล้วก็นี่
ครับ
ค่ะชื่อออนอนงจตุรพัทรพรค่ะเป็นคนภาคค่ะ
ครับ
กรวินอูนิ่มค่ะเป็นคนภาคค่ะ
ครับดู
ภาคไหนคะ
เดี๋ยวโดน
ดูคนภาคต้องตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะเสียงนะครับมีพลังปอดต้องใหญ่ด้วยแต่คนตัวเล่นนะครับดูในหน้าตาน่ารักทุกคนเลยนะ
แบบเห็นแล้วแบบเราสบายใจนะดูเด็กๆแสดงแบบดูเขาเรียบร้อยอ่ะแล้วดูเขาก้าวผมดูชุดเชิ้ตมันแบบ
อ้าวเด็กนาฏศิลป์
เรียบร้อยมากเลย
มีงอนเดะเลยนะคะ
รู้สึกภูมิใจและรู้สึกอยากจะขอบคุณคณะอาจารย์แล้วก็ทางวิทยาลัยนาฏศิลป์นะ ที่ได้กำหนดหลักสูตรนี้ออกมานะครับก็หวังว่าหลักสูตรนี้ต่อไปเนี่ยเข้าใจว่าคงจะมีคนมาเรียนมากขึ้นมากขึ้นนะอาจารย์นะครับ
ผม
อย่าลืมนะครับวันเสาร์ที่5 มีนาคมโอ้โห20 บาทไปดูบรรยากาศที่ย้อนยุคและที่สำคัญที่สุดก็คือไปชมฝีไม้ลายมือนะฮะเด็กๆนะฮะแสดงโขนหญิงเป็นครั้งสำคัญเลยนะฮะหลักสูตรแรกเลยของทางวิทยาลัยนะฮะ
ค่ะ
20 บาทเดี๋ยวจะซื้อสัก
พี่กนกทำท่ายักษ์สิท่ายักษ์ โอ้โหพี่
ได้ฮะ
เวทีเดี๋ยวคุณศรีสุดาใช้นะเวที น่ากลัวมากน่ากลัวข้ออักเสบมาก
เป็นยังไงครับ
เช้าวันนี้ขอบคุณน้องๆนะคะแล้วก็ขอบคุณคณะอาจารย์ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราพบกัน